ลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นลงเซฟเกมนารูโตะตัวละครครบพร้อมร่างแปลงนะครับ แต่ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ ดังนั้นแผ่นนี้ไม่สามารถเอามาเปิดเล่นเกมได้นะครับ ตามที่เขียนแจ้งไว้แล้วครับเป็นแผ่นลงเซฟนะครับ ดังนั้น ลงเซฟตัวละครครบจากแผ่นนี้ใส่ Memory Card Play 2 ของคุณตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ให้ไปนะครับ แต่ว่าผมจะมา test ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆใช้แผ่นนี้ลงเซฟตัวละครครบของเกม Naruto ใส่แผ่น Memory Card เซฟของคุณเองนะครับ เพื่อเอาเมมตัวนี้นะครับไปเมมเซฟของคุณที่ลงเซฟผมแล้วเนี่ยไปเล่นกับแผ่นเกมนารูโตะปกติของคุณเองนะครับ เพื่อโหลดเอาตัวละครครบขึ้นมานะครับ โหลดนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเช็คเซฟให้ดูก่อนนะครับว่า มีเกมเซฟนารูโตะไหม ถ้ามีเดี๋ยวผมจะลบออกแล้วลงให้ดูจากแผ่นใหม่เลยครับ เจอละ อันนี้นะครับเซฟเกม Naruto 5 นะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงใหม่เลย นะครับ พื้นที่ต้องมีเหลือด้วยนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะ ถ้าของคุณยังไม่มีเซฟแล้วพื้นที่ไม่มีเหลือมันก็ลงเซฟไม่ได้ครับ ดังนั้นต้องมีพื้นที่เหลือด้วยนะครับ ขั้นตอนก็คือเสียบเมมเซฟของคุณนะครับ ที่ไม่มีเซฟนารูโตะอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามีก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่แผ่น ลงเซฟลงไปเลยครับ เหมือนเปิดเกมนั่นแหละครับ ปกติ ใส่แผ่นแล้วเปิดเครื่องใส่เมมเซฟได้เลยครับ แล้วเปิดเครื่องครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์สายสัญญาณนะครับ ถ้าเป็น PS2 to HDMI แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเข้าโปรแกรมภาพไม่ออก สาย component 5 หัว เขียวน้ำเงินแดงขาวแดง ภาพก็ไม่ออกนะครับ เมื่อเข้าโปรแกรม ใช้ได้เฉพาะสาย AV นะครับ เหลืองขาวแดงนะครับ ไม่งั้นหน้าโปรแกรมนี้ภาพมันไม่ออกครับ ต้องใช้สาย AV เหลืองขาวแดงเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ที่หน้าขายแล้วนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เลือกคำสั่งที่2ครับ Memory Card Manager กดปุ่มกากบาทครับ วิธีการอยู่ด้านหลังนะครับ ผมมีไว้บอกอยู่ด้านหลังนะ อันนี้ผมสอนคร่าวๆหน่อย กากบาทเข้าไปเลยครับ เลือกอันบน Install Infinity กดกากบาทครับ ข้อความเปลี่ยนเป็น Install Error กดกากบาทครับ เลือกคำสั่งที่ 2 Install Application กดปุ่มกากบาท รอจนกว่าข้อความจะเปลี่ยนเป็น Install Success นะครับ ก็แสดงว่าเสร็จ ข้อความเปลี่ยนแล้วนะครับ install เสร็จแล้วนะครับ กดกากบาทจบแล้วครับ ขั้นตอนการลงนะครับ คราวนี้ผมจะมาเปิด ให้ดูเมมผมนะครับ เมื่อกี้ผมลบเซฟไปแล้วนะ ตอนนี้ ผมลงเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเซฟตัวนี้แหละครับ ที่คุณลงเรียบร้อยแล้วไปใช้กับแผ่นเกมนารูโตะของคุณเพื่อโหลดเซฟนะครับ ก็คือเสียบเมมเซฟเปิดแผ่นเกมของคุณแล้วโหลดเซฟขึ้นมา เวลาเข้าเกมอย่าเลือก New Game นะครับ ให้เลือกคำสั่งโหลดเกม แล้วมันก็จะมีไฟล์ให้โหลด 3 ไฟล์มั้งประมาณนั้นนะครับ คุณก็เลือกไฟล์บนเลยครับ เพื่อโหลดเซฟที่ เล่นจบเรียบร้อยแล้วตัวละครปลดลดแล้วคือเอามาเล่นนะครับ แต่ถ้าคุณไปเลือก New Game ก็เท่ากับคุณเริ่มเล่นใหม่นะครับ มันก็จะไม่มีตัวละครนะครับ เพราะเราต้องการที่จะโหลดเซฟขึ้นมาใช้นะครับ ผมให้ดูนะครับ ผมกดเบราว์เซอร์เข้าไปเลยนะครับ เมมผมก็ยังคงตัวเดิมอยู่นะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับ วันนี้จะเช็คให้ดูนะครับว่าที่ผมลบไปแล้ว แล้วผมติดตั้งลงใหม่แล้วนะทำกี่ครั้งก็ได้ครับ จะลบจะลงกี่ครั้งก็ได้ครับ ถ้าแผ่นยังไม่เสียนะครับ ลงได้ตลอด ลบได้ตลอดครับ มาแล้วครับเห็นไหม จำได้ไหมครับ ตอนแรกผมลบไปแล้วนะ มันโผล่มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ใช้พื้นที่ประมาณ 101 KB นะครับ ตรงนี้คุณต้องมีพื้นที่เหลือ เกิน 101 KB นะครับ ไม่งั้นมันจะลงไม่ได้นะ แล้วก็ต้องไม่มีเซฟเดิมเขาอยู่ด้วยนะ ต้องลบออกไปก่อนนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวแผ่นลงเซฟเกม Naruto นะครับ ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ แผ่นไม่มีปัญหาลงเซฟได้นะครับ